ดีครับน้ำมันในนี่ น้ำมันขุ่นมันก็จะเหลือง ตัวเมียน่าจะไข่ นี่เป็นบ่อปลาดุกนะครับที่ผม เลี้ยงไว้หลังบ้านเนาะ วันนี้ว่าจะทำการดูดน้ำนะครับเพื่อเช็คดูนะครับว่าเขาเหลืออยู่ มากน้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ประมาณการไม่ได้เลยนะครับนี่เป็นสภาพบ่อนะครับ
โอ้กระจุกกันอยู่ตรงนั้นแหละ
ปลาหมอยังอยู่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เกินยุสามสิบตัว
สิบเอ็ดสอง ผอมครับ
ปลาช่อนหลังคด โอ้ตัวใหญ่
โอ้นี่ปลาช่อนน้อย เล็ก
ปลาหมออีกตัว
อืมปลาหมอ ปลาหมอรู้สึกว่าจะปล่อยไว้สองสามตัว จะได้วางแผนถูกนี่ เป็น หอยโข่งนะครับที่ปล่อยไว้ หอยโข่งนาปล่อยไว้ นี่แหละครับปลาหมอตัวยาว นี่ปลาหมอนะนี่ใช่ปลาช่อนนะ
มันไม่มีถุงมือ โอ้
นี่ ใหญ่สุดน่าจะมีตัวเดียวนี่แหละ ปลาดุก ตัวเมียน่าจะไข่ครับตัวนี้ปลาหมอ
ท้องโอม
สองอูนี่ตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ นี่อัน
ฮะ
ตัวเมื่อกี้บอกวะ
คนละตัว
เนี่ย
อันนี้ใหญ่กว่า
เนี่ยตัวหนึ่ง
ถ่ายใกล้ๆก่อน
มันมีอยู่สองสามตัวแหละที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อน
คนละตัวกัน
ตอนนี้น่าจะไซส์ สองสามไอ
สองตัวโล
เกือบสองตัวน่าจะเกินโลแล้วมั้ง
<laughs>
น่าจะหกเจ็ดขีด
ตัวเบลอเลยสีมันเหลืองเลยนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ เหลืองดีครับน้ำมันในนี่ น้ำมันขุ่นมันก็จะเหลือง
เพราะตัวเมื่อกี้รู้สึกจะตัวเล็กกว่าอันเนี้ย เปิดน้ำเบา
มุดโคลนหมดแล้ว นี่ปลาหมอ ลูกปลายมันกิน
ๆหลังโคตร
พิการด้วยอดด้วย
ไม่รู้ทำบุญหรือทำบาปไม่รู้อะจากอ้วนๆผอมเลย
เออ นั่นนะมันไม่มีอะไรกิน
ปลาดุกเล่นน้ำใหม่นะจ๊ะ เปิดน้ำให้ใหม่ อืม
ครับเติมน้ำได้ระดับเดิมเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าการเช็คปลาดุกวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ครับ เหลือก็น่าจะสัก สามสิบตัวขึ้นนะครับ ผมปล่อยไว้ร้อยร้อยตัว มันก็มีตายไปบ้างออกไปบ้างครับ แต่ก็ยังถือว่าโอเคครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม